เปิดตัวของแต่งรถดรีมเชง เฟรมราคา 656 บาท ไฟหน้า 700 บาท เบาะเดิม ส่งปาดราคา 70 บาท ท่อเวฟแต่งราคา 600 บาท ไส้ในลวดจิมแดงของท่อ 650 บาท กองเลดทำเอง 10 บาท ยางบาดกันฝุ่นราคา 70 บาท ล้อชุบดินแดง 650 บาท ล้อแม็ก 640 บาท ยาง 14,000 บาท 4 ชุดราคา 150 เบรกแมมโบราคา 750 บาท ทั้งหมด EP 2 เดี๋ยวค่อยมาว่าต่อ บ๊ายบาย